เกมอะไรวะเนี่ย <laughs> มันเขียนว่า poop drop นะฮะ ก็คือขี้นะฮะ <laughs> ขี้หล่นไปด้านล่างนะฮะ โอเค แล้วเราก็กด space bar กันเลยนะครับ WASD ในการ move ขี้นะฮะ แล้วกดซ้ายเพื่อซื้อกระสุน <laughs> ซื้อกระสุน ไม่ใช่ โอเค เพื่อควบคุมแคมรานะฮะ กับการในคลิกเมาส์ซ้ายเพื่อซื้อของนะครับ space bar นี่ก็คือเหมือน เดี๋ยวลองดูกันฮะว่ามันคืออะไรกัน โอเค โอ้โห มาถึงนี่ <laughs> หัวมึงเหลี่ยมจังวะ แล้วก็มีอันนี้ให้ดูฮะว่ามันคืออะไร แล้วมีเครดิตด้วยฮะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับคนที่สนใจนะฮะ ผมหายใจไปนี่ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งกินข้าวมาฮะแม่งจุกเลย โอเคครับเขาบอกให้คลิกบาร์เนี่ยซื้อไม่ได้นะเราต้องกด space bar ป่ะ เอาอะไรเนี่ย อ๋อ ขี้นะ <laughs> มันขี้ไงโอ้ยต้องเต็มหลอดเลยไหม อ๋อ กด R นี่สามารถ reset ได้นะฮะ ปึ๊บ ขี้ไปแล้ว ขี้ไปแล้ว อ้าว <laughs> มันให้โดนอะไรฮะผมไม่เข้าใจ เอ้า <laughs> แล้วดูท่าวิ่ง อินดี้จริงๆ เอาใหม่นะ อุ๊ย ผมยังซื้อของไม่ได้เลย นิดเดียวพอ โอเค โอ้โห อยากโดนนกเมื่อกี้ เอื้อ <laughs> มันโดนไอ้นี่เรา slow ด้วย อ่ะ <laughs> โอ้ยทำไมขี้เป็นแหลมๆอ่ะ โอ้ย มีเมาส์เข้าไปด้วย <laughs> ขอโทษนะ โทษ โอเคฮะ ต้องมีเมาส์อยู่ดี ถ้าไม่มีเมาส์ผมก็ต้องคลิกซื้ออะไรไม่ได้นะ เดี๋ยวอีกตาหนึ่งดีกว่า โอเคฮะ เราต้องกระจายกระจายเพื่อให้ได้คะแนนมากที่สุดนะครับผม เฮ้ย มันเด้งสูงอย่างวะแล้ว <laughs> ชิบหาย เฮ้ย แล้ว <laughs> เฮ้ย ลงมาก่อน เอื้อ <laughs> แล้วดูแม่งวิ่งกัน สลัดเอา ได้พอยนิดเดียวเองฮะ เอาใหม่ ปิด <laughs> เบ่งปิด นิดเดียวเอง เด้งใส่หน้ามัน เด้งใส่หน้ามัน นั่นแหละ วิ่งมา วิ่งมา โอ้ย ซื้อพริก ซื้อนี้ ซื้อแดกไป โอเคฮะ กินแล้วมันเพื่ออะไรมันได้อะไรวะ อยากรู้มาก โอ้โห ก้อนใหญ่กว่าเดิมนี่เอง โอเคครับ โอ้โห สิ่งที่ผมรู้ก็คือ ถ้าตอนเราไปซื้ออะไรก็เหมือนกับอัปเกรดขี้ฮะ ทำให้ขี้มันใหญ่กว่าเดิมนะ และไม่สามารถโดดได้ด้วยฮะ step หนึ่ง โอเคฮะ ถือเป็นการเรียนรู้นะครับผม ชนกล้องเมื่อกี้ โอเค เอาใหม่ฮะ ซื้อไก่ไปน่องหนึ่งโห น่องเหนียวไก่เลยนะฮะ จังหวะนี้ ป๊าบ โอ้โห ใหญ่กว่าเดิมค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว รถข้างหน้าอย่าเพิ่งไป รอพี่ก่อน เด้งไปอีกที อ๋อ มันได้แค่ step เดียวนะฮะ เสียดายไปด้วยกับกระจังหวะนี้นี่ โอ้มีไปแล้วนะฮะ ซื้อได้2อย่าง อ่ะ <laughs> ไม่พอนี่หว่าเลย คิดไป1,000แล้วกัน มาฮะ เราจะชนรถใหญ่กันเลยดีกว่า เฮ้ย โอ้โห200ไป เอา โอ้โห มันไหลแต่มันไม่โดนรถนะฮะ จังหวะนี้เสียวเลย เสียเลยค่ะ เอาใหม่ 800ซื้อไปก่อน เราควบคุมขี้ได้ โดดทางนู้นโดดไปทางอย่างนั้นแหละแหมยิ่งโดนรถเยอะยิ่งดี มันเป็นการป้ายขี้นะฮะตอนนี้เราก็รอแต้มไม่ขึ้นตรงนี้นะแต้ม ตอนนี้แต้มขึ้น โอเคหมดแล้วเราก็ซื้อนะฮะดูที่จุดประสงค์ของเกมนี้คืออะไรตอนซื้อจบแล้ว โอ้โหมีเม็ดข้าวโพดด้วยไอ้เหี้ย ไปค่ะ ใบก้อน เย่เป็นขี้ที่สมบูรณ์นะฮะ <laughs> เป็นขี้ที่มีเมล็ดข้าวโพด แล้วไงอ้าว อ๋อเกมมีแค่นี้เองฮะให้รู้ว่า มันขี้ ทำการแบบทำ damage ให้กับคนที่มาเดินในนี้ให้เยอะที่สุดนะฮะ ดมขี้เข้าไป <laughs> แล้วแม่งก็ตายเลยโอ้โหครั้งนี้แม่งได้สกอร์เยอะสุดนะฮะ ก็เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะก็แค่ขี้แค่นี้ go poop นะฮะ go poop <laughs> โอเคฮะสำหรับวันนี้คงก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe ปุ่มเล็กๆด้านล่างแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ที่เป็นรูปอย่างนี้นะฮะรูป <laughs> รูปอย่างนี้รูปอะไรวะรูปที่มันเป็นรูปนิ้วกดไลค์อ่ะอย่าเพิ่งไปกด dislike นะใจเย็นๆก่อนเราไหว้นายนะ <laughs> เราไหว้เธอเราไหว้นายนะฮะก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะฮะแล้วผมก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆนะจังหวะนี้ผมก็มีติดธุระอะไรเล็กน้อยนะฮะตรงนี้ผมก็ทำทดแทนชดเชยไปแล้วนะฮะ อย่าลืมติดตามกันยาวๆเลยนะฮะแล้วก็ จากลากันตรงนี้เลยเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไม่โด่งดำเลย <laughs> เหี้ยแม่งหัวล้านเลยสัส เอ้า
She shot me, bang, bang, she shot me, she shot me, she shot me, bang, bang, she shot me, she shot me, she shot me, bang, bang, she shot me, she shot me, she shot me, bang, bang. There she goes again, the dopest Ethiopian, in other words.